คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่ามีหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ดีๆ คนทั้งเมืองก็หลับไปพร้อมกันหลายวัน นี่คือหมู่บ้านคาลาซีในคาซัคสถานค่ะ ที่ถูกขนานนามว่าเป็น Sleepy Hollow ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ชาวบ้านกว่าครึ่งตกอยู่ในอาการหลับไม่ตื่น บางคนหลับนานถึง หก วันเลยค่ะ ตื่นมาก็ยังมึนงง มีอาการเห็นภาพหลอน คลื่นไส้อาเจียน พฤติกรรมคล้ายคนเมา และจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามหาคำตอบ บางทฤษฎีบอกว่าเกิดจากก๊าซเรดอนที่รั่วจากเหมืองยูเรเนียมเก่า บางคนเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ลึกลับที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ และทุกวันนี้หมู่บ้านคาลาซีกลายเป็นตำนานชีวิตที่เต็มไปด้วยปริศนา แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากก๊าซพิษจริงๆ หรือมีอะไรลี้ลับมากกว่านั้น หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ